วันนี้เราจะไป เปลี่ยนบรรยากาศอ่านหนังสือ วิวใกล้บ้านนะครับ วันนี้ก็จะทำให้รู้ว่า เราสามารถหาความสุขได้จากสิ่ง ใกล้ตัวนะ เราไม่จำเป็นต้องต้องสัญญากับตัวเองว่าถ้าฉันมีอันนั้นฉันจะมีความสุขแต่เราสามารถหาความสุขใกล้ตัวได้ไปอ่านหนังสือกันวันนี้เวลาหกโมงครึ่งแดดตอนนี้ยังไม่ออกเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนนะฮะยาวๆพอถึงตอนเช้าก็ฝนเริ่มไม่มีละก็เราเตรียมนมแล้วก็กล้วย โอเคก็จะมี เก้าอี้ไว้นั่งอ่านหนังสือแล้วก็ จะมีหนังสือนะฮะ ใส่ในกระเป๋าจะไปกับรถ ริง โอเคมาถึงแล้ว นี่คือวิวด้านหลังวิวใกล้บ้าน โอเคในทุกเช้าผมก็จะมาตรงนี้ มาอ่านหนังสือบ้างมาตากแดดบ้าง นะ ถ้าดวง ดวงอาทิตย์ออกก็จะออกทางนี้นะ ผมก็จะตากแดดได้สบายไม่มีอะไรบัง นะ ถ้า ไม่มีผู้คนก็จะ ถอดเสื้อ <laughs> แสงแดดก็มีประโยชน์ที่เราเรียกว่าวิตามินดีวิตามินดีก็มาจากแสงนะ วิตามินดีจะมาสองทางด้วยกันหนึ่ง มาจากแสงแดดดวงอาทิตย์ สองก็คือมาจากอาหารที่เรากิน นะที่เราอ่านเราซื้อขนมหรือซื้อนม เราก็จะอ่านว่าเอ้ยมีวิตามินดีวิตามินบีนะนั่นแหละแต่วิตามินที่ดีที่สุดก็คือมาจากธรรมชาติก็คือมาจากดวงอาทิตย์นั่นเอง ถ้าดวงอาทิตย์ออกนะ ด้านหลังผมจะเต็มไปด้วยหมอกขาวไปหมด โอเคเดี๋ยวไปเอาเก้าอี้มานั่งอ่านหนังสือกัน นี่ อ่านหนังสือ บนน้ำ เนี่ย อันนี้ก็อ่านหนังสือชื่อว่าเล่มการเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่สร้างความ เปลี่ยนแปลงมหาศาล ก็อ่านมาได้ครึ่งหนึ่งแล้ว ก็จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับจิตวิทยา มีคนเคยตั้งแคมป์ตรงตรงนู้น เช้าเช้าก็บรรยากาศ ก็จะดีแบบนี้นะ ถ้าฝนตก แล้ววันต่อมาฟ้าออกแดดออก ก็จะเต็มไปด้วยหมอกสวยมาก หลังจากอ่านหนังสือได้สักพักแล้วนะฮะผมก็จะมี อ่าข้อคิดดีๆมาบอกทุกคนนะฮะ ก็คือว่า เราไม่จำเป็นต้องหาความสุขไกลตัวเราสามารถหาความสุขจากใกล้ๆตัวเราได้นะอย่างเช่นผมเนี่ยมาอ่านหนังสือ ใกล้บ้านนะบรรยากาศก็ดีด้วยนะครับ ผมก็ได้ข้อคิด จากหนังสือเล่มหนึ่งก็คือ หนังสือชื่อว่าเพราะชีวิตดีได้กว่าที่เป็นของเจมส์เคลียร์หนังสือเล่มนี้ก็จะบอกเกี่ยวกับการพัฒนาตนเองโดยอิงจากหลักฐาน วิทยาศาสตร์ที่ผมนำมาปรับใช้ก็คือเขาบอกประมาณว่าถ้าเรารู้สึกเบื่อกับการทำงานหรือรู้สึกหมดไฟเวลาทำงานนะฮะเราก็แค่เปลี่ยนบรรยากาศหรือเปลี่ยน มุมการทำงานอย่างเช่นจากเดิมนะฮะที่เราทำงานบนโต๊ะทำงานพอทำงานไปสักพักเรารู้สึกเบื่อเราก็แค่เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนมุมทำงานจากโต๊ะทำงานไปเป็นที่นั่งเล่นอะไรประมาณนี้ อย่างเช่นผมเนี่ยเวลาอ่านหนังสือที่บ้านก็จะรู้สึกเบื่อๆผมก็จะมาอ่านหนังสือข้างนอกผมก็มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำให้ทุกๆคนก็คือเวลาที่เราหาความรู้อะไรสักอย่างหรือศึกษาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่เราอย่าลืมมันขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพิ่มพูนความรู้แก่เราดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำชับให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อ่านดุอาบทนี้ก็คือดุอาบทที่ว่าร็อบบิซิดนีอิลมันโอ้ผู้อภิบาลของฉัน ได้โปรดเพิ่มพูนความรู้แก่ฉันด้วยเถิดหรือให้ความรู้ของเรานั้นเกิดประโยชน์ก็คือบทดุอาที่ว่า อัลลอฮุมะอินนีอัสอัลุกะอิลมันนาฟิอันวะริซกอนฏอยยิบันวะอามัลันมุตะกับบะละโอ้อัลลอฮ์แท้จริงขอต่อพระองค์ซึ่งความรู้ที่ยังประโยชน์ปัจจัยยังชีพที่ดีและการงานที่ถูกตอบรับเวลาที่เราศึกษาหาความรู้อะไรสักอย่างอย่าลืมมันขอดุอาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพิ่มพูนความรู้แก่เราและให้ความรู้นั้นเกิดประโยชน์นะครับ นี่ก็คือชีวิตไลฟ์สไตล์ของผมนะครับและอยากสิ่งที่อยากแนะนำก็คือเราจงหาความสุขใกล้ๆตัวเราให้เป็นแล้วชีวิตของเรามีแต่ความสุขนะฮะ คิดในแง่บวกหาความสุขใกล้ตัวให้เจอชีวิตจะสบายจะมีความสุข ไม่ว่า เราจะขาดอะไรบางสิ่งแต่เราหาความสุขจากสิ่งที่มีได้ หาจากสิ่งที่มีเป็นเราก็จะมีความสุขได้โอเคบาย